กตัญญูเนี่ย เขาเรียกเป็นทอง ทองบุญ บุญทอง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ที่โบราณเขาบอกเป็นทองคำก็เป็นทองคำอยู่นั่นแหละ ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ ถ้าเป็นตะกั่วทองแดงโดนไฟก็ละลายหมดแต่ทอง ไม่ละลายแต่มันก็กลายเป็นทอง เผาให้เป็นอื่นไม่เป็น ความดีเนี่ยของคนเราเนี่ยกตัญญูเนี่ยคนกตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ย ให้เป็นคนเลวเป็นไม่ได้ เป็นคนเลวไม่ได้ เป็นเหมือนเพชรคนดีที่กตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นเหมือนเพชร เพชรก็เป็นเหมือนเพชรเนี่ยคุณจะทำไงมันก็เป็นเพชร มันย่อมตัดโลหะทุกอย่างขาดหมด ที่มันจะตัดกันเองได้ก็เพียงเพชรเท่านั้นเองอย่างอื่นตัดมันไม่ได้เพราะมันแกร่งกล้ากว่าอย่างอื่น ใจคนกตัญญูเนี่ยก็เหมือนเพชร จะจนยังไงจะอดอยากยังไงจะลำบากถึงแม้ชีวิตจะตายก็กตัญญู ก็รักแม่รักพ่อรักพี่รักน้อง รักเผ่าพงวงวานรักชาติศาสนามากษัตริย์ ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นเพชร เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยใจคนเนี่ยแกร่งยิ่งกว่าเพชร สว่างยิ่งกว่าเพชรสะอาดยิ่งกว่าเพชร บริสุทธิ์ยิ่งกว่าเพชร มีราค่ามากกว่าเพชร พระพุทธเจ้าเห็นไหมมีค่ามากไหม พระรัตนตรัยนี่คือเพชรนะ พุทธเจ้านี่คือเพชรน้ำหนึ่งของโลกรัตนตรัยมนุษย์เทวดาอยากได้ รัตนตรัยนี่รัตนะก็แปลว่าแก้ว แก้วสามประการคือเพชรนี่เอง เพชรยอดเพชรเนี่ยพระพุทธเจ้าคือเพชรดวงหนึ่ง พระธรรมก็เพชรดวงหนึ่ง พระสงฆ์ก็เพชรดวงหนึ่ง เป็นแก้ว ที่สว่างไสว ส่องไปถึงใจตัวเอง บุญคุณโทษก็ละเวรละกรรมหมด คนเรากตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ย ชาตินี้ก็เจริญชาติหน้าก็เจริญ ตายไปจะไม่ไปนรกจะไปสวรรค์อย่างเดียว ทำมาหากินก็ไม่ตกอภัพอับจน กตัญญูนะ ที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไปทุกวันนี้คนเราที่มีวิบัติกรรมเนี่ยเพราะคนอกตัญญู ไม่รักพ่อแม่ จริง เหมือนพ่อแม่รักเรา พ่อแม่เนี่ยให้หมดทุกอย่าง ชีวิตก็ให้ได้ อุ้มท้องมา9 เดือนเนี่ยทนทุกข์ทรมานแม่ทนได้ เราดูแลแม่ป่วยขี้เยี่ยว สักเดือนหนึ่งได้ไหม ใช้ขี้ใช้เยี่ยวแม่สักเดือนได้เปล่า ไม่ไหว ป้อนข้าวป้อนน้ำใช้ขี้ใช้เยี่ยวอาบน้ำพ่อแม่เนี่ยไม่น่าจะได้ ได้บ้างบางคนผู้หญิงบางคนผู้ชายบางคน แต่แม่เนี่ย อุ้มท้องลูก9 เดือนอุ้มได้ เราเห็นคนต้องแก่รู้นั่นแหละเราเห็นคนต้องแก่นั่นแหละแม่เคยอุ้มเรา เห็นคนต้องแก่เดินไปเนี่ยเรารู้เนี่ยแม่เคยอุ้มเราอย่างนี้ นึกอย่างนี้เลยเนี่ยแม่เราอุ้มเราอย่างเงี้ย 8-9 เดือนแม่เราก็เราก็แบบเนี้ยผู้หญิงอย่าไปว่าผู้หญิงท้องแก่ น่าเกลียดน่าชังเนี่ยแม่เราอุ้มเรามา เราไม่สามารถจะเห็นเราวันที่เราท้องได้ ผู้หญิงก็ไม่สามารถจะเห็นตัวเองได้ ได้ชัด และยิ่งเราเคยอยู่ในท้องแม่ก็ไม่เคยรู้จักตัวเองเลย แต่วันนี้เราเห็นคนท้องแก่เรารู้เลยนี่คือเราเมื่ออดีต เราเคยอยู่ในท้องแม่แบบนี้แม่เราก็อุ้มท้องเราแบบนี้ ให้คิดอย่างนี้เลยว่าเนี่ยแม่เราก็ลำบากอย่างนี้รักเราอย่างนี้ เราเห็นคนอุ้มลูกมาเนี่ย ลูกชายมาเราเป็นผู้ชาย อุ้มลูกชายมา ขี้เยี่ยวรดแม่แม่ป้อนข้าวเนี่ยเราเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยแม่เราก็เราเป็นอย่างนี้ ไม่ต่างกับเด็กคนนี้ งอแงขี้มูกขี้ลาตากัง ขาดสติแบบเนี้ย อ่อนอ่อนกระจองงอแง แม่เราทำกับเรามาแล้ว ทุกอิริยาบถที่เราเห็นเด็กเนี่ยนึกถึงตัวเราเลยว่าแม่ทำกับเรามาหมด วิ่งไล่จับวิ่งอุ้มเราอาบน้ำเราป้อนข้าวเรา ให้เราหลับให้เรานอนพาเราไปโรงเรียน เอาเสื้อผ้ามาให้เรานุ่งใส่เนี่ยแม่เราทั้งนั้นเลย ไม่มีใครทำให้เรา แฟนก็ยังไม่เกิด ผัวเราก็ยังไม่เกิดเมียเราก็ยังไม่เกิด เพื่อนเราก็ยังไม่เกิด คนที่ทำให้เราคือแม่เรา พ่อเรา พี่น้องเราพี่น้องพี่เรา เรานึกอย่างนี้แล้วเราจะกตัญญู เราจะรู้จักบุญคุณแม่เราว่า ในโลกนี้ไม่มีใครทำให้เรานอกจากแม่เรา เอานมให้เรากินมีค่ามากหยดเดียวนี่ก็มีค่ามาก เราไม่ได้กินนมเราเกิดไม่ได้ โตไม่ได้ เราไม่ได้ดูดสายรกแม่เนี่ยก็โตไม่ได้ แม่เนี่ยเอาอาหารให้เราทางสายรก ดูดทางสายรก กินอยู่กับแม่มา9 เดือนเนี่ยได้ออกมาเรากับ เนรคุณพ่อแม่ไม่เห็นคุณ ด่าว่าพ่อแม่ไม่ถูกใจ ลูกหลานพ่อแม่ ความรัก ไม่ใช่ความใคร่ ความรักจึงเอาลูกไว้ในท้องไม่ทำแท้ง แต่เด็กสมัยนี้เขาก็ทำแท้งเพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบ 14 15 ขวบไม่ถึง20 ปีนี่เขาทำแท้ง แต่แม่สมัยก่อนนี่ ทำไม่ลง ต้องเอาลูกไปให้ได้พอเห็นหน้าลูกแล้ว ลืมคิดเลยว่าชีวิตนี้ฉันต้องทำให้ลูกฉันมีความสุข ผู้หญิงทุกคนเลยกะว่าณวันนี้ไปฉันจะต้องเลี้ยงลูกฉันให้โต ผู้ชายก็คิดว่าฉันจะต้องเลี้ยงลูกฉันให้โตให้มีภาวะเป็นผู้นำครอบครัวให้ได้ ผู้ชายสมัยก่อนก็หวังบวชผู้หญิงสมัยก่อนก็หวังให้มีครอบครัวเป็นผู้หญิงที่ดี ดังนั้นความหวังของพ่อแม่เนี่ยมันประเสริฐเลิศกว่าคนธรรมดา ที่ไม่คิดทำลายลูกเลย สมบัติทั้งหมดก็คิดเอาให้ลูก ไม่คิดให้ใคร แต่ถ้าลูกล่ะ ลูกก็ไปให้เมียให้ผัว ไปให้ลูกตัวเอง จะไปให้แม่เลย แม่แก่แล้วไม่ต้องให้หรอก ก็คือให้พอกินบางคนก็ไม่ให้ ไปหากับลูกคนอื่น คนที่ให้เนี่ยยังกับคุณ ชื่ออะไรอ่ะ สุรพงษ์เหรอ สุรพงษ์นี่เป็นคนที่ ตัวอย่างที่ดี ที่เลี้ยงแม่ เลี้ยง พ่อไม่มีก็เลี้ยงแม่ แต่ที่จริงมันก็ไม่คุ้มหรอกเลี้ยงเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่เลี้ยง แต่ที่ชีวิตแม่ให้มามากกว่า แม่ให้มาเยอะให้มาทั้งหมดขนทุกเส้นเลยฟันทุกซี่ หน้าตานี่แม่ให้หมดเลือดทุกหยด คุณจะตอบแทนก็เพียงเป็นภาพรวมๆว่าลูกกตัญญู แต่จะให้คืนพ่อแม่ 100% นั้นไม่ได้ คนที่คืนได้เป็นไง พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์เดียวกับพระอรหันต์ นั่นแหละคืนให้พ่อแม่ได้หมด ไปสอนให้แม่พ่อเป็นพระอรหันต์เป็นโสดาบันนั่นแหละคืนให้พ่อแม่ได้หมด แต่คุณก็ยังถือว่าเป็นคนกตัญญูคืนในเพียงรูปภายนอกก็ยังดี ดีก็ปล่อยทิ้งให้พ่อแม่ต้องอยู่กัน บ้านคนชรา และอยู่อย่างลำบากลำบน แต่จะตอบแทนจริงๆอ่ะพุทธเจ้าตอบแทนหมด พระอรหันต์ตอบแทนหมด เลี้ยงพ่อแม่ไม่เลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงเพราะเอาใจดวงนั้นให้แม่ได้ไปสวรรค์ไปนิพพาน พุทธศาสนาจึงเกื้อกูลกันถึงที่สุดชีวิตไง ถึงว่ามีพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นลาภอันประเสริฐที่มีมนุษย์สมบัติอยู่ในตัวเขา สวรรค์สมบัติอยู่ในตัวเขานิพพานสมบัติในตัวเขา เป็นอริยทรัพย์ที่ทรัพย์อันประเสริฐที่ติดตัวไปได้ไม่สูญสลาย งั้น ลูกความกตัญญูของพ่อแม่เนี่ยสำคัญมากจะ ทำมาหากินก็จะมีความสุข จะไม่ขัดข้องเท่ากับลูกคนอกตัญญู